อนประมาณเนี้ยแล้ว Bright จะอ่านแต่แรกๆมันส่ง
ไม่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  ของเก๋งพอไปเริ่มทวิตข้อความที่ Bright ตอบเก๋งคือวันที่เจ็ดที่เก๋งส่ง
เหรอไม่ได้ส่งก่อนสี่ทุ่มนะ
อืม ไม่สี่ทุ่มเป๊ะส่งเลย พอพอ
Bright อ่านก่อนสี่ทุ่มป่ะ
Bright มาปั๊บก็เริ่มเลย
นี่ส่งหลัง
ไม่พอพอพอไบร์ท
ก่อนนิดนึงดิ
หลังหลังนิดเดียว
มาปั๊บเริ่มพอ Bright มาแล้วเริ่ม
ก็ไปหาที่คนทวิตว่าแบบ สี่จุดศูนย์ศูนย์พอดี
เนี่ย
เอาจริงเหรอ
ไม่ใช่ บอกว่าเนทซ้อมเพลงแต่เนทบอกว่าเนทไปอาบน้ำนอนเปลี่ยนเวรกับเพื่อนแล้วของเก๋
ไอ้เนก็ตลกอ่ะสี่ทุ่มดูเมาเมา
เมื่อคืนก็อีกเห็น
เอาเลย
เมื่อวานนี้ไปเปลี่ยนฟันมาเหรอ
หึ
เห็นน้องบอกเจ็บฟัน เนทบอกเจ็บฟัน
เฮ้ยเขาก็โชว์ว่าจะแข่ง
น้องจะซ้อมแล้วมั้ง
ดูว่า แข่งด้วยเหรอ
แข่งเลย
เอ้าไหนบอกไม่แข่งไม่ใช่เหรอตอนแรกของ Bright อะ
แข่งไม่ใช่หรอแข่ง
โอ
ก็วันนั้น้เขายังประกาศว่าโชว์เฉยๆเอง
เขาโชว์เขาซ้อมโซ่เออ ซ้อมโซ่
อ่า แล้วจะเปลี่ยนคู่
วันนี้คนไม่เยอะ
เออ
ทำไมล่ะ
แน่
เปลี่ยนรูปแล้วนะถ้า
ถ้าโชว์
ถ้าถ้าอยากรู้ว่าไม่ดีนะ
เอ้ย หรือว่าแข่งเหรอ
ถ้าโชว์ก็ต้องจับไว้เน็ตเหมือนเดิมไงอันนี้มันแข่งไง
เออ
แล้วแข่งแล้วใครอยากเชียร์ใครล่ะ
พี่เชียร์ลำบาก
แยกอะแยกอยู่
เออ
เจมเธอ
ไม่ได้ดิสมมติว่าไบร์ทได้
อะไรเน็ตไบเน็ต
อ้าวสมมติสมมติไบร์ทได้สี่เนี่ยได้ที่ห้าพี่ทำใจได้ไง ทำใจไม่ได้
ทำใจยังไงวะ
แยกเลยอ่ะ
สิ มันต้องเสมอกันดี
เนี่ยได้ที่ห้าไม่เนสเลยได้ก่อน
ทำใจยังไงอ่ะ
ไม่ชอบลืม
ไม่สมมติอ้าวสมมติไบร์ทได้ที่สามเนี่ยได้ที่สี่
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เออเอาแบบวะ
ทั้งคู่กัน
รักมันก็ต้องรักเท่ากันดิมันมันไม่ได้ดิเหลื่อมๆยังไง
ทั้งคู่กัน
โอ้ยเน็ตชนะอยู่เลย
เออเนส
เก่งกว่าไปเยอะ
เนสสุดพลิ้วอ่ะ
เขาบอกวันนี้วันศุกร์ในซ้อมแล้วในเจ็ดหลัก บอกเจ็ดหลักเลย
ไม่แต่รอดไหมยังไม่รู้เลย
รอสิแต่อย่าจังหวะอย่านับผิดแล้วกัน เพราะถ้าจบไม่มีแล้วถ้าจบไม่มีแล้ว
ไม่เวลาผิดอะไปชอบยิ้มไง ยิ้มแบบเขินๆไม่ให้รู้ว่าเออผิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จะไปเขินทำไม เต้นเต้นเต็มที่
เหมือนตอนนั้นอะเต้นเล่นอยู่กับนิวผิดก็ยิ้มมาขึ้นมาแบบว่าให้รู้ว่าผิดแล้ว ตลก
พี่บอก